สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวมีดพับอีกเล่มนะครับผม เป็นมีดพับที่ราคาถูกมากๆนะครับผมที่ผมซื้อมา ในราคา หกสิบเก้า บาท เป็นโลหะทั้งชิ้นครับผม เป็นสแตนเลสทั้งชิ้น ขนาดก็ปานกลางครับผม เรามาดูรูปร่างภายนอกกันครับผม ตัวนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับผม แต่ว่า มันจะมีริ้วรอย เป็นรอยขีดข่วนที่ตัวด้ามจับนะครับผม ด้ามจับเป็นสแตนเลสครับผม แล้วก็มีร่อง ที่เขาทำไว้ครับผม ลวดลาย มาดูอีกฝั่งครับผม อีกฝั่งก็จะมีคลิปสแตนเลส มีสัญลักษณ์ W ฉลุไว้ครับ น่าจะเป็นยี่ห้อของเขาครับผม ด้านหลังก็มีรอยเชือก รูรอยเชือก คลิปก็ย้ายตำแหน่งไม่ได้ครับผม น้ำหนัก ก็เป็นโลหะครับผม กำลังดี แต่ตัวใบมีดมันค่อนข้างจะ ชิดไปฝั่งขวานิดหน่อยครับผม ไม่อยู่ center เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวค่อยหาเวลาปรับแต่งทีหลัง ก็ดูแข็งแรงดีครับผม ระบบ ล็อกใบก็เป็น liner lock นะครับผม ระบบเปิดก็เป็นแบบ thumb stud โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ด้านในครับผมใบมีด เปิดก็ลื่นดีอยู่ครับผม ใบมีดก็เป็น drop point ครับผม รูปทรงการเจียก็เป็นแบบ hollow grinding ครับผม แล้วก็ ส่วนโคมมีดก็จะเป็น ฟันปลาอยู่ส่วนหนึ่งครับผม ด้านท้าย แล้วก็เป็นคมปกติ ตรงปลายนะครับผม ที่ตัวใบมีดก็จะมีระบุน่าจะเป็นยี่ห้อของเขาครับผม Winchester ด้านหลังก็จะมี จินปิ้งครับผมหยักๆ ก็ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผม แต่ดูแข็งแรงดีครับผม เพียงแต่ว่ามีตำหนิตรงที่ ริ้วรอย แต่ผมไม่ซีเรียสครับผม เพราะว่า ราคาถูกมากๆครับผม แค่หกสิบเก้าบาท พอดีได้คูปองส่งฟรีด้วยจ่ายแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับผม คลิปก็เป็นแบบ Deep Carry Clip ก็โอเคครับผม ผมชอบมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะครับผม ตัวใบมีด ความยาวอยู่ เจ็ดเซนครึ่งครับผม จากคมมีด ความกว้างสูงสุด ประมาณ สองจุด สาม สองจุดสี่ เซนติเมตรได้ครับผม ความหนาของสันมีดก็อยู่ที่ สองมิลลิเมตรครับผม ความยาวด้ามจับอยู่ที่ สิบจุดสอง เซนติเมตรครับผม ขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผม โอเคครับ ต่อไปก็มาทดสอบการตัดดูครับผม เริ่มที่กล่องกระดาษครับผม คมใช้ได้ครับผม นิ่มมือมากครับ อืม หกสิบเก้าบาท ก็ถือว่าคมดีครับผม ต่อไปเป็นกระดาษ เอ สี่ แล้วผม แต่พอตัดกระดาษ เอ สี่ รู้สึกว่า เข้าอยู่ครับ แต่ว่าไม่คมกริบครับผม ตัดขาดอยู่ครับ แต่ว่าไม่คมกริบครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวลอง ตัดอย่างอื่นครับ ต่อไปเป็นพลาสติกรัดกล่องครับผม ขาดครับผม อันนี้ใช้ส่วนคมตัดครับผม ก็ขาดโอเคครับผม เดี๋ยวลองส่วนที่เป็นใบเลื่อยดูครับผม ยิ่งขาดเร็วครับผม ส่วนที่เป็นใบเลื่อย มันจะเกาะ เกี่ยว ทำให้ตัดขาดง่ายครับผม ลองดูทบสองสิครับผม โอเคครับขาดครับผม สรุป มีดพับ วินเชสเตอร์เล่มนี้ในราคาหกสิบเก้าบาท โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า วัสดุที่เป็นสแตนเลสทั้งหมดดูแข็งแรงดีครับผม ใบมีดก็คมใช้ได้อยู่ครับผมพอใช้ได้อยู่ครับผม คลิปอะไรก็เป็น dip คี dip carry clip ดูแข็งแรงดีครับผม ถึงแม้ว่า ในส่วนของใบมีดไอตัวด้ามจับจะมีริ้วรอย แต่ก็ไม่มีผลกับการใช้งาน action การเปิดปิดก็นิ่มนวลดีเหมือนกันครับผม ในราคาหกสิบเก้าบาทผมถือว่าโอเคครับผม ถือว่าใช้ได้ครับดูแข็งแรงดีถึงแม้ว่า ตัวใบมีดมันจะดูไม่ center ครับผมชิดมาด้านนี้หน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาวิธีแก้ไขแต่ที่สำคัญก็คือมันมันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานเพียงแต่ดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่านั้นเองครับผม สรุป ถ้าว่า ผมไม่ค่อยชอบใบฟันปลาครับผมถ้าว่าเป็นใบเรียบทั้งหมดนี้ น่าจะ perfect สำหรับผมเลยแต่ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วผมในราคา หกสิบเก้าบาท แนะนำครับผมถ้าใครสนใจ ไม่เสียดายตังค์ครับผมพกไปไหนได้สบายๆเป็นมีดขนาด ไซส์กลางๆครับไม่ถึงกับเล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มาก จับก็ถนัดมือ แข็งแรงครับผมเพราะเป็นโลหะทั้งชิ้นครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม action คล่องเลยครับผม ขอบคุณครับ